สวัสดี Go No Plan ครับผมอ่า สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ Go No Plan ครับ วันนี้ พอดีมีธุระครับ ก็เลย
ซ้ายเข้าสู่ศรีราชา
พาใบตองออกมาทำธุระนิดนึงฮะ อยู่ที่พัทยาครับผม ตอนนี้ออกมาจากบ้าน สิบเอ็ดโมงห้าสิบสองครับ อย่างร้อน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ศรีราชาหนองแวงหมู่ห้า
เรากำลังไปพัทยากันนะครับ เดี๋ยวนะผมปิดเสียงก่อน เสียงมันดัง ไม่ชอบให้ จี พี เอส มันพูดเข้ามาในหูฮะ เสียงดังดัง ไปครับ ช่วงพักเที่ยงพอดีครับ ก็ พักเบรกที่ทำงานก็เดี๋ยวรีบ จริงๆอยู่บ้านแหละ ผมผมทำงานอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่นะครับ ก็ เห็นว่าเป็นเที่ยง แล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยก็เลย เดี๋ยวรีบไปฮะ แป๊บเดียว ขับรถกันกลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้แหละฮะ วิถี biker ครับผม ขออย่างเดียวอย่าติดไฟแดงแค่นั้นแหละ ไม่งั้นมันร้อน ยาวๆ ตัวนี้ก็ระวังนิดนึง เพราะว่า หูยร้อนว่ะ อันนี้ไม่ได้ร้อนที่เครื่องยนต์นะ อันนี้ร้อนแดดนี่แหละฮะ <coughs> ไปครับ <coughs> เออผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันเนาะ เวลา เอากล้องมาติดที่ที่คางอ่ะ ที่เมาที่คางอ่ะ คางตัวหมวกกันน็อกอะฮะ เออมันกดน้ำหนักหมวกลงมาซะแบบ <laughs> เออมันกดคางผมเลยนะไม่น่าเชื่อว่ากล้องตัวแค่นี้มันมีน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะ มันทำให้ balance หมวกเสียสมดุลไปเลยอ่ะ กลายเป็นว่า ต้องบางจังหวะต้องเกร็งคออ่ะ เพื่อที่จะแบบยกยกหน้ากล้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เมื่อก่อนอ่ะ ตอนซื้อหมวกใบนี้มาแรกๆอ่ะ ที่หมวกมันยังไม่ fitting อ่ะ มันมันยังแน่นอยู่ ผมซื้อหมวกผมซื้อ เหมือนจะซื้อผิดเบอร์ด้วยแหละ เออ เหมือนจะซื้อเล็กไปเบอร์หนึ่ง โหยอมรับเลยตอนใส่ตอนนั้นโคตรทรมานเลย แน่น แต่แน่นแล้วมันไม่มันไม่ปวดกระหม่อมไงเออพอมันไม่ปวดกระหม่อมก็คือเราก็รู้แล้วว่าหมวกจริงๆมันคือไซส์เรานั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องทนใส่ไปพักนึงอะฮะแล้วทนใส่ไปไหนไม่ทนทนใส่ไปน่านโอ้โห ขาไปนี่บันเทิงนะฮะแต่ขากลับชิน ส่วนของใส่ซ้อน ซื้อลูกบอลพลาสติกมายัดเอาไว้ฮะ เออช่วยได้เยอะเลย อืมแต่เราต้องแซงรถคอนเทนเนอร์คันนี้แล้ว ได้นะ ไป โอ้กำลังเหลือๆฮะ Versys เปิดปุ๊บหน้าหงายเลย ตอนนี้เราก็จะ ออกจากถนน เก้ากิโลแล้วนะฮะ วันนี้ไม่ไปสุขุมวิทนะเพราะว่ามันติดไฟแดงเยอะ ไม่ชอบไฟแดงฮะมันร้อน แต่ตรงนี้ก็รถใหญ่เยอะเพราะว่ามันเป็นทางไปเครือสหพัฒน์ นะฮะ เนี่ยอากาศแบบเนี้ยให้ผมเดินนะผมไม่เดินหรอกร้อนจะเป็นจะตายอือพอขี่มอเตอร์ไซค์ สดชื่น <laughs> ยังไงอะน่ะ เดี๋ยวแซงรถคันนี้ไปก่อน ซีด วันนั้น วันนั้นจอดรถอยู่ในบ้านเนี่ยแหละแดดส่องตอนเช้าตอนสายๆล้างรถ น้ำโดนเบาะรถ <laughs> ควันขึ้น โอ้ยเนาะหน้าหนาวอะไรวะเนี่ย โอ้ ร้อนจริงๆ สงสัยไปออกทริป one day trip นี้คงต้อง ออกแต่เช้ามืดนะฮะต่อให้จะไปใกล้แค่ไหนก็ตามเอาแค่เขาใหญ่เนี่ย สองร้อยกว่าโลเนี่ยก็ต้องออกเช้ามืดอ่ะไม่งั้นไม่ไหวอ่ะมันจัดจ้านมากทุกคน อู้ร้อน ไปกันนะทุกคน ไม่อยากมาตอนเย็นไงมาตอนเย็นแล้วรถมันเยอะครับ ตอนนั้นผมมาธุระที่ แหลมฉบังกับสายซ้อนอ่ะนะแล้ว โอ้โหห้าโมงครึ่งหกโมงเย็นสุดยอดเลยเอารถเอาใบตองมาเนี่ยซอกแซกไม่ได้เลยฮะแน่นเปี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่า แม่งร้อนมากอ่ะ โอ้ยร้อนหน้าขา ไม่ใช่หน้าขาแข้งแข้งอะไรวะแข้งข้างอ่ะ ขึ้นบนตะตุ่มมาประมาณ ประมาณหนึ่งฝ่ามือเขาเรียกอะไรอ่ะนั่นแหละโอ้ยร้อน ทะลุกางเกงขายาวเลยฮะ เข้าใจแล้วว่าเขาทำไมเขาถึงใส่รองเท้ากาดกัน โอ้ยร้อนจริงๆมันขนไหม้แล้วมั้งนะ <laughs> ทำเป็นเล่นขี่ฟอร์ซ่าดีๆไม่ชอบ โอ้ย แต่มาอรรถรสมันก็ คนละอย่างกันนะทุกคน อันนั้นขับหล่อขับคุณชายขับสบายก็ฟอร์ซ่าเลยครับ เดี๋ยวกลับไปตั้งค่าแจ้งเตือนไอ้ ตั้งค่าเตือนรอบอะที่มันกระพริบกระพริบอะ shifting lamp เนี่ยอะไรเนี่ย ห้าพันรอบไม่น่าจะ work นะความเร็วยังไม่ถึงร้อยเลยกระพริบกระพริบกระพริบแล้วอย่าตั้งสัก อย่าตั้งมันสักแปดพันรอบเลยจะได้ไม่ต้องมากวนใจ เห็นไหมมันกระพริบห้าปั๊บ เนี่ยความเร็วเพิ่งแค่ร้อยสิบกระพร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 ิบแล้วเห็นไหม พอมันอยู่ที่ห้าพันรอบไงผมตั้งไว้ห้าพันรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับใหม่ แต่ก็ขับแค่นี้แหละครับขับเร็วเลยมากมาย ความเร็วไม่ใช่คำตอบฮะ ขี่รอๆดีกว่า
Yes!
ขับรถต้องระวังรถยูเทิร์นดีๆนะฮะบางที เดากันไปเดากันมาพรวดพลาดออกมามันก็เบรกกันไม่ทัน ไปฮะยาวไปครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เรา ถึงพัทยากลางแล้วนะฮะ อีกประมาณเก้ากิโลก็ถึงแล้ว ผมบอกก็ได้ผมมา ติด ยู เอส บี Charger ว่าเดี๋ยว ออกทริปต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวว้าวุ่นกันนะอาศัยลำพังแค่ power bank ผมว่าไม่น่าจะพอ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะติดใช้โทรศัพท์ดู จี พี เอส นี่แหละครับคือตอนแรกมองไอตัว Moto Vision เอาไว้อะนะครับที่ว่าติดไว้กับรถเลยแต่ผมมองว่าผมไม่ได้ออกทริปบ่อยขนาดนั้นแล้วก็มันก็ดีสักกว่าคือไม่ต้องเอาของมีค่าไว้บนรถอะเวลาเราจอดไปไหนอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มัน ถ้ามันจะถอดมันต้องยกยกชุดสายไฟไปก็เถอะก็คือ เอาโทรศัพท์มาวางดีกว่าง่ายดี อืมก็เลยยังไม่ได้ติด ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วล่ะ พอเอาจริงๆมันก็หมดหน้าฝนแล้วนะตอนเนี้ยอุ้ยห้า สาม เด้นี่แหละนิสัยคนไทย <laughs> เห็นไฟเหลืองบิดใส่เว้ย อย่าหาทำนะฮะ อันนี้กินข้าวเสร็จจะไม่ได้กินกาแฟเลยฮะ มือสั่น <laughs> หิวกาแฟ นี่ผมออกรถตรงนี้นะครับคาวาซากิพัทยา นี่ไหมข้างใน นั่นไงไม่มี Versys จอดด้วยหมด เหมือนเราจะต้องเลี้ยวซ้ายใกล้ๆนี้ละ คือร้านนี้เขาเป็นร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถ บิ๊กไบค์นะครับแล้วก็รถ touring พอดีก่อนมาผมเช็คแล้วแหละว่ามันมี ยู เอส บี Charger ไหม เขาบอกว่ามีนะฮะแล้วก็ พร้อมของพร้อมติดตั้งก็ ไม่ได้แพงมากนะมาติดที่ร้านครับพอดีเขาไม่มีบริการติดนอกสถานที่นะ มันก็ไม่ได้ไกลอ่ะก็เลยมา อุณหภูมิของรถ Versys นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำอ่ะเวลาเราวิ่งปกติเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ องศานะ เพราะถ้าถึงแล้วมันก็จะดีดตัวลงมาแต่ถ้าเกิดเกินนั้นน่ะก็คือหม้อน้ำน่าจะมีปัญหาละหรือไม่ก็อากาศก็อาจจะร้อนมากแต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แค่ในกรณีที่เราแบบขึ้นดอยดันดอยอย่างเงี้ย ความร้อนจะสูงเป็นปกติอยู่แล้ว นะแต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอ่ะอย่าให้เกินหนึ่งร้อยสาม ใช่ไหมแล้วไงต่อวะโหสว่างมองไม่เห็น อ๋อเลี้ยวขวา ไปครับ ทางไปสัตหีบ ไหนวะ อ๋อนี่ไง จอดตรงไหนวะเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วอ๋อร้านนี้เหรอ ปิดกล้องก่อนนะทุกคนถึงแล้ว อ่าสวัสดีครับทุกคนเรามาถึง ร้านใส่ ยู เอส บี Charger แล้วนะครับอันนี้ร้าน Motorparts Motorparts นะพี่เนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
Motorparts นะครับอยู่ตรงพัทยาใต้นะครับเนี่ยพี่ก็แต่งรถบิ๊กไบค์เกือบทุกรุ่นเลยเนาะพี่เนาะมีทุกทุกอย่างเลย
ใช่ทุกรุ่นถ้าเป็นรถทัวริง
touring มีทุกรุ่นนะครับเนี่ยกล่องปิ๊บอลูมิเนียมก็มีนะฮะ คันเมื่อกี้เป็น Honda ซี แอล เนาะอ่าพี่เขามาติดสปอตไลท์นะครับพี่ก็เป็นตัวแทนของ Future Eye ด้วย มาติดได้เลยงาน Future Eye งานดีครับผมนี่วันนี้ผมมาใส่ ยู เอส บี Charger อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาออกทริปมันจะได้ มีชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์ ของมีพร้อมติดตั้งนะครับ มาก็นัดพี่เขา ได้เลย
ถ้าไม่นัดก็มานั่งรอได้
อ่ามานั่งรอ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจเพจร้านพี่เขาไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็มาอยู่พัทยานี่เอง อ่าเพราะผมเชื่อว่าคนที่อยู่ละแวกแถวเนี้ยแถวชลบุรีแถวอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมาที่พัทยาแต่ก็จะไม่ค่อยรู้ร้านเนาะเนี่ยร้านนี้ผมแนะนำครับเรอิชิยามาดะใช่ไหมพี่
เฟซส่วนตัว
เฟซส่วนตัวนะ
ใช่แต่ถ้าทางเพจก็เพจ Motorparts
Motorparts เลยพี่เขาขายในแอปส้มด้วยนะครับ ของผมที่ผมรีวิวไปหลายๆชิ้นน่ะเออผมเพิ่งมารู้ว่าผมซื้อที่เพจพี่เขาเนี่ย <laughs> เออคุยไปคุยมาอ้าพี่ก็เปิดร้านอยู่ตรงนี้ อันนี้พี่ผมซื้อร้านพี่เขาติดตั้ง Versys นะฮะ ฮะอันนี้งานนี้ไม่ได้ตัดต่อสายไฟใช่ไหมครับพี่ปักตรงรุ่น
ไม่
เดี๋ยวผมให้ดูหน้าร้านนะ เวลามาจะได้หาเจออย่าผมพาไปดูหน้าร้าน อ่ะนี่นะฮะหน้าร้านเวลามาเจออยู่ขวามือนะครับ ชื่อร้าน Motorparts นะครับผม มาถึงก็นั่งรอได้เลย ช่างเข้าทุกวันนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ อันนี้ของแต่งเห็นไหมฮะเพียบครับทุกอย่างที่เป็น touring ถ้าไม่มีก็สั่งได้นะพี่นะ สั่งได้หมด
มีมีมีทุกรุ่นครับถ้าเป็น
มีทุกรุ่นใช่ไหมฮะ
รุ่นใช่
โอเค
เพราะว่าผมมีโกดังอยู่
อ๋อมีโกดังด้วย อันนี้พี่ก็ติดตั้งไปนะ ผมก็จะถามไปเรื่อยๆนะครับพี่ ไอ้ปิ๊บพวกนี้ครับพี่ ไอ้เนี่ยยกชุดเลยพร้อม rack นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นหนารุ่นหนาก็จะเป็นราคาอยู่ที่สองหมื่น
รุ่นหนา
สองหมื่นแต่ถ้าเป็นรุ่นแบบด้านล่างแบบนี้ ที่เขาใส่ทั่วไปก็หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
อ่า ครับ หมื่นรุ่นทั่วไปหมื่นหกพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อย่างหนา
อย่างหนาสองหมื่น
สองหมื่น
ถ้าเป็นยี่ห้อ จี เอส เอ ดี วี ก็สองหมื่นแปด
อ่า นี่นะ
ถึงสี่หมื่น
นี่นะ จี เอส เอ ดี วี
ใช่ครับมันแล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่วัสดุเนาะแล้วแต่ยี่ห้อ
แล้วแต่ยี่ห้อ ใช่
แต่ราคารวม rack แล้วใช่ไหมครับพี่
รวมทุกอย่างครับ
อ่า รวมทุกอย่างแล้ว นะรถทรง touring V-Strom เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย Versys ใส่ได้หมดครับ
อย่าง
มีทุกอย่างนะครับ พี่เขามีโกดังอยู่นะ
ใช่ใช่
อยากได้เลยถามเขาได้เลย มีหมดทุกอย่าง เมื่อกี้ผมถามเรื่อง อ่าขาตั้งคู่ของ Versys ไปละ รอประมาณสักอาทิตย์ได้ไหมครับพี่ เวลารอของ
ไม่ถึงครับถ้าเกิดช่างมีก็สองสามวันก็
อ๋อโอเค ประมาณเท่าไหร่นะครับสามพันเท่าไหร่นะครับพี่
สามพันห้าครับถ้าเป็นขาตั้ง
สามพันห้า นี่นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับของแต่ง touring สำหรับเพื่อนๆที่รอรถอยู่นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ทยอยส่งมอบแล้ว ที่ไหนไม่รู้ว่าตรงไหนมีก็มาที่นี่นะครับ พัทยามีแน่นอนรับร้าน Motorparts นะครับ แต่งเสร็จเนี่ยเดี๋ยววันนี้กลับไปเดี๋ยวผมรีวิวให้ว่าผมซื้ออะไรมาเพิ่มบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีของมาส่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปของแต่งอ่ะมันมี มันมีกันดีดที่ผมยังไม่ได้รีวิว เพราะว่าของมันเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีชิวหน้าที่มันเป็นของมาสกิเนาะ อ่ายี่สิบนิ้ว เดี๋ยวลองดูมันสูงกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยว กลับบ้านแล้วเดี๋ยวรีวิวกัน ตอนนี้ให้พี่ช่างเขาติดตั้งตัว ยู เอส บี Charger ก่อนนะฮะ อ่านี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกคน อันนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี เป็น Quick Charge เป็น Type C นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ธรรมดาอีกหนึ่งหัว นี่เห็นไหมฮะ บอกโวลต์แบตเตอรี่ด้วย
ปิดเปิดได้
อ๋อ ปิดเปิดได้ด้วย อันนี้เป็นสวิตช์อีกอีกหนึ่ง step นะพี่นะ
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Type Type C ตัวนี้ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น Fast Charge
อ่า เป็น fast charge ปิดได้นะครับ
ปิดเปิดได้ตัวนี้ก็
เปิดปิดได้นะ
เป็นกันน้ำ
ก็ อ่ากันน้ำมีมีบล็อกกันน้ำด้วยนะครับ อันนี้เมื่อกี้คุยกับช่างแล้วช่างชื่อพี่ชินะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยใครมีอะไรสายด่วนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า
โทรอย่างเดียว
โทรอย่างเดียวเพราะบางคนแชทมาแล้วถ้าเกิดพี่ชิเขาไม่ตอบเนี่ยแสดงว่าพี่เขาติดติดงานอยู่นะครับ ใช่ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกครับต้องต้องนัดนะนะ ถ้าไม่นัดมานั่งรอนี่ก็ไม่รับประกันว่าจะได้คิวกี่โมงนะฮะทำคนเดียวนะครับ
ใช่ใช่
อ่าเมื่อกี้เราลองละใช้งานได้ดีเลย ค่อนข้างสวย มันมีไฟสีเดียวนะพี่นะ
จริงๆมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวแต่ที่มันมีอยู่ที่ร้านตอนนี้
อ๋อ คือสีฟ้า
มีแต่สีฟ้าอย่างเดียว
อ๋อโอเค ไม่ซีเรียสไม่ติดอะไร นี่นะครับ ตอนนี้ Versys กำลังมาฮะ ตลาดกำลังตื่น
ตลาด
<laughs> ตลาดตื่น ตลาดแตก หาที่แต่งที่ไหนไม่ได้อย่างที่บอกครับ มาร้านพี่ชิเลยนะ Motorparts นะครับ หนองมะกอกนะพี่นะ
เขาเหมาะ
เออ เขามะกอก
หรือพัทยาใต้ก็ได้ครับ
อ่า พัทยาใต้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง
เป็น
Google Map ทิ้งเบอร์โทรนะครับ ให้ไว้ใต้คลิป อย่างที่บอกนะครับ สายด่วนโทรอย่างเดียวนะครับ ที่พี่เขาตอบช้าอะไรอย่างงี้คือเขาติดงานนะฮะทำคนเดียว เสร็จเรียบร้อย สวยๆ แจ๋วๆ พร้อมออกทริปนะครับผม นี่
จะได้
ผม
follow
Go No Plan ครับพี่ ได้ได้ follower เพิ่มอีกหนึ่งคน <laughs> อ่าโอเคอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้าน Motorbike Shop นะครับ นี่เสร็จแล้วอยู่ชาร์จโชว์เลย ไม่ค่อยเห่อะนะ ชาร์จโชว์ นี่นะครับ แล้วก็หาเหลี่ยมนิดนึง เสียบก่อนปึ้ง อันนี้อ้อมมาข้างบนนะ เปิดสวิตช์ปั๊บ เสียบตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงดีวะ หมุนรอบนึงฮะ หมุนรอบนึง ใส่ก็ยาวครับเดี๋ยวหาที่เสียบไปดูนะฮะ เทเดน แหลมเลยครับ เรียบร้อย ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ fast charge fast charge นะฮะ นี่เรียบร้อย ใช้ได้เลยครับ อ่ะ กลับบ้านกันดีกว่า สายแล้วครับผม บ้านฮะ เริ่มครับ โอเค let's go ผมติดตั้งไปก็ สี่ร้อยกว่าบาทครับผม รวมของรวมค่าแรงนะฮะ ส่วนใครสนใจจะติดก็มาได้ที่ร้านพี่ชิเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่เราเลือกนะ แต่ตอนนี้มันมีแบบเดียวแหละ ก็ราคาใกล้เคียงกัน สี่ร้อยห้าสิบบาท โอเค เตรียมตัวครับ เอาละได้ ไปฮะ ไปครับกลับบ้านกันครับผม บ๊ายบายครับ